ซอฮาบะห์นบีคู่หนึ่ง พี่น้องดูว่า สองคนนี้เป็นเพื่อนกัน อบูฮุซัยฟะห์ และซาลิม ซาลิม เคยเป็นอยู่เด็กใต้ปกครองของอบูฮุซัยฟะห์พี่น้อง วันหนึ่งถูกปล่อยเป็นไทย ทั้งสองคนตัดสินใจด้วยความสนิทสนมรักกันเป็นเพื่อนกันตลอดไป ยาอัลลอฮ์ ในความเป็นเพื่อนและซาเลมไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องหนึ่งในมุบัชชิรีนบิลญันนะห์หนึ่งใน10ชาวสวรรค์ วันหนึ่งพี่น้องที่รัก ในสงครามหนึ่ง เมื่อสงครามสงบ บรรดาซอฮาบะฮ์ก็ตามหาคนเจ็บและคนชะฮีด พี่น้องครับ ไปเจอซาเลมนอนพะงาบ ใกล้จะเสียชีวิต ยกซาเลมขึ้น ซาเลมถามคำเดียวเลยพี่น้องว่าอบูฮุซัยฟะห์อยู่ไหน เพื่อนฉันอยู่ไหนตอนนี้ คนบอกอบูฮุซัยฟะห์ตอนนี้ชะฮีดเสียชีวิตเรียบร้อย ซาเลมไม่ถามถึงครอบครัว ไม่ถามถึงลูก ไม่ถามถึงสมบัติ คำเดียวที่ซาเลมบอก ท่านทั้งหลายจงพยุงฉันไปที่อบูฮุซัยฟะห์ ซอฮาบะห์พยุงซาเลมไปน้องเดินไม่รอดแล้ว เอามาตั้งข้างๆไมอัดเพื่อนเขา ที่เสียชีวิตไปเมื่อสักครู่ พี่น้อง ซาเลมมาอยู่ข้างๆอบูฮุซัยฟะห์ที่เป็นศพเรียบร้อยแล้ว อินชาอัลลอฮ์ชะฮีดฟีซะบีลิลลาห์ พี่น้องดูซาเลมพูดยังไงกับศพเพื่อน มาหุนะ ฉันจะอยู่กับท่านที่นี่ ร่างฉันจะอยู่กับเจ้าที่นี่ วะฮุนัก และอินชาอัลลอฮ์ ฉันจะอยู่กับท่านในสวรรค์เช่นกัน นี่คือเพื่อน ผมเลยบอกเด็กเลวๆว่า มึงเตาบัตได้ มึงเลิกยาแล้วอย่าทิ้งเพื่อน เลวด้วยกันได้ มึงกลับต้องดึงมันด้วย มันจะกลับได้หรือไม่ ฮิดายัตเรื่องของอัลลอฮ์ แต่มึงทิ้งมันไม่ได้ คำพูดที่ดีที่สุดในการดึงเพื่อนเลวๆนะครับพี่น้อง ไม่ใช่จากไอ้บับนี่ ไม่ใช่จากไอ้บับลีนี่ คำพูดที่ยิ่งใหญ่และอินชาอัลลอฮ์มันประทับใจที่สุดคือเพื่อนดึงเพื่อน กูเคยเลว กูเคยเล่นยากับมึง วันนี้กูละหมาดแล้ว กูรักมึงเพื่อน อยากให้มึงได้กลับมาอินชาอัลลอฮ์ครับ คำพูดที่งดงามที่สุด คือคำพูดที่ออกจากหัวใจ เพื่อนมันฟังมันเข้าใจยิ่งกว่าฟังบายัน ผมบรรยายให้มันฟัง2 ชั่วโมง บางครั้งไม่เท่ากับความเป็นห่วงเพื่อนที่มีต่อเพื่อนแค่5 นาที นี่คือเพื่อนครับ